สวนทุเรียนภูเขาไฟสวนอิงธารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ สวนทุเรียนอิงธารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปลอดสารเลยนะครับพี่น้องครับ ต้นนี้ดกมากๆครับ โอ้โห ดกจริงๆนี่ครับโอ้หน่วยบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับหมอนทองนะครับ พี่น้องครับ อุ้ย งามๆเลยว่าท่านเยอะปานไหนแต่ว่าก็เริ่มทยอยสุกเนาะ
แม่นครับ
โอ้เตี้ยแต่ดกมากดูต้นนี้ดกมากอีกเช่นกันนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่ครับทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ทำไว้ให้มาถ่ายรูปสวยๆงามๆกันนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ทุเรียนนี่พันธุ์ทรงแปลกๆนะครับพี่น้องครับแปลกๆเพิ่นบอกว่าพันธุ์หลงนะครับทุเรียนพันธุ์หลงนะครับโอ้โหลูกกลมๆนะครับคุณผู้ชม
เดือนคือกัน
ประมาณกลางเดือนนี้ครับอ่า
ผลไม้จะหลายแหน่ครับ
มาดูมังคุดนะครับนี่ ตอนนี้มันยังโอ้กลางเดือนเพิ่นสิปล่อยไปเฮ็ดเป็นบุฟเฟ่ต์บ่ครับมาเนี่ยโอ
แต่ตอนนี้สามารถ้ชิมได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวสวนทุเรียน ภูเขาไฟที่ชื่อว่าสวนอิงธารนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านซำตารมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ผมขับรถจากเมืองศรีสะเกษใช้ถนนสองสองหนึ่งศรีสะเกษกันทรลักษ์นะครับตอนนี้ก็ถึงห้วยตาไม้แล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนหมายเลขยี่สิบสี่แยกการช่างนะครับ จากเมืองศรีสะเกษวิ่งตามถนนสองสองหนึ่งนะครับเมื่อมาถึง แยกการช่างถนนหมายเลขยี่สิบสี่นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ เลี้ยวซ้ายไปอีกนิดหนึ่งก็จะถึงปากทางเข้าบ้านซำตารมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปชมสวนอิงธารนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับถนนสองสองหนึ่งนะครับเมื่อมาถึงแยกการช่างถนนหมายเลขยี่สิบสี่นะครับเราก็จะเลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าไปยัง ทางอำเภอเดชอุดมนั่นเองนะครับนี่เป็นแยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้ผมกำลังขับรถไปที่สวนอิงธารสวนทุเรียนภูเขาไฟบ้านซำตารมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ หลังจากที่ ขับรถเข้าถนนหมายเลขยี่สิบสี่แล้วนะครับฝั่งทางด้านนี้ก็ผ่านห้วยตาไม้เช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นลำห้วยขนาดใหญ่นะครับห้วยตาไม้ นอกจากถนนสองสองหนึ่งจะตัดผ่านแล้วถนนหมายเลขยี่สิบสี่ก็ ตัดผ่านห้วยตาไม้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เขตตำบลตระกาศนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังจะถึงทางเข้าบ้านซำตารมแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ มีสวนทุเรียนเยอะมากๆนะครับ ชาวบ้านซำตารมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะทำสวนทุเรียนกันนะครับ นี่นะครับข้างหน้าครับเป็น ทางเข้าบ้านซำตารมสวนทุเรียนภูเขาไฟครับ ก่อนที่จะเข้าสู่หมู่บ้านเขาก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นรูปปั้นของทุเรียนลูกยักษ์เลยนะครับ ขวามือ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ รูปปั้นของทุเรียนครับ นี่คือทางเข้าบ้านซำตารมตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ นับจากถนนเส้นนี้นะครับ นับจากนี้ไปเนี่ยเป็น สวนทุเรียนสองข้างทางนะครับ ไปชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับสวนทุเรียนนะครับ ซ้ายมือขวามือ เป็นสวนทุเรียนทั้งหมดเลยนะครับ ผมเห็นป้ายสวนทุเรียนอิงธารแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ สวนทุเรียนอิงธาร สวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับ ผมกำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่สวนอิงธารนะครับ นี่ครับบ้านซำตารมนะครับ ป้ายหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านที่มีสวนทุเรียนภูเขาไฟเยอะที่สุดนะครับ นี่ครับสวนทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับ ซ้ายมือขวามือ นี่ครับขวามือเห็นป้ายสวนทุเรียนอิงธารแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับขวามือซ้ายมือก็เป็นสวนสามพี่น้องนะครับช่วงนี้เงาะกำลังแดงเลยครับ นี่ครับซ้ายมือขวามือ สวนสามพี่น้องครับทุเรียนกำลังแดงทีเดียวครับ ผมกำลังขับรถไปยังสวนทุเรียนอิงธารนะครับสวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ เดี๋ยวเราไปดูสวนอิงธารกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับถึงแล้วนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสวนอิงธารนะครับนี่ โอ้โหเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถแล้วก็ พาทุกท่านไปดูนะครับ ถึงแล้วนะครับสวนทุเรียนอิงธารสวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ทุเรียนนี่เป็นทุเรียนจากสวนอิงธารเลยบ่ครับเนี่ย นี่ตัดมาใหม่ๆเลยบ่ครับเนี่ยอันกี่กี่วันครับยังกินได้นี่
ประมาณสองสามวันครับท่านเลยครับ
สองสามวันก็รับประทานได้เนาะนี่สวนทุเรียนภูเขาไฟแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์กรอบนอกนุ่มในนะครับจากสวนอิงธารนะครับเอามาเบิ่งไกลๆครับพี่น้องครับ โอ้ลูกใหญ่ๆงามๆเลยครับมังคุดนี่ก็จากสวนอิงธารนี่บ่ครับเนี่ย มังคุดนี่ก็จากสวนอิงธารเริ่มมีจำหน่ายอยู่ที่หน้าสวนแล้วนะครับที่สวนอิงธารบ้านซำตารมตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับอ่ะเดี๋ยวผมสิเขาไปชมสวนขออนุญาตเขาไปชมสวนนะครับมาในเนี้ย อ่ะตอนนี้ผมก็ เดินเข้ามาในสวนแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเขานำทางพาไปชมสวนนะครับนี่น้องสุดหล่อครับอ่าซื้อไว้จังไหนครับ
ชื่อเอ็มครับผม
ซื้อเอ็มเนาะอ้าวเดี๋ยวให้น้องเอ็มพาไปชมสวนอิงธารนะครับ
เชิญเลยครับ
เอาหลังจากที่เดินเข้ามาในสวนแล้วบริเวณนี้เป็นร้านอาหารบ่ครับเนี่ย
เนี่ยครับ
อืม
อาทิตย์หน้าครับเปิด
โอ้อาทิตย์หน้า
บริการเต็มระบบครับ
อ๋อก็คือ
สินค้าโอท็อปก็มี
ก็จะมีสินค้าโอท็อปมีร้านอาหารตรงนี้เนาะ
แม่นครับ
อืมแล้วก็มีที่เห็นนั่ง รับประทานอาหารรับประทานผลไม้เนาะทางด้านนู้นเนาะ
ครับผม
โอ้นี่ครับตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
เตรียมความพร้อมที่สิต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะโอ้เงาะเริ่มแดงแล้วครับ
ครับ
เงาะก็เริ่มแดงแล้วนะครับ นี่คือสวนทุเรียนอิงธารนะครับสวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษโอ้ หลังจากที่เดินเข้ามาล่องกองก็มีตัวนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้อีกนานบ่ครับนี่จังสิสุกนี่ล่องกองเนี่ย
อาทิตย์หน้าคือกันครับ
อาทิตย์หน้าก็จะสุกคือกันบ่ครับในล่องกองนะครับพี่น้องครับอ่ะ มาเจอทุเรียนแล้วนะครับทีนี้ โอ้ นี่เข้ามาปุ๊บก็เจอเลยนะครับ โอ้น่าเที่ยวมากครับคุณผู้ชมครับนี่ ทุเรียนภูเขาไฟแท้ๆเลยนะครับที่สวนอิงธารโอ้ลูกใหญ่มากครับลูกโน้น โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับนี่ทางนี้ก็มีนะครับมาดูกันใกล้ๆครับ นี่คือทุเรียนภูเขาไฟนะครับสวนอิงธารนะครับพี่น้องครับเพิ่นสิเปิด อ่าเปิดให้เข้าชมได้วันไหนนะครับน้องเอ็ม
เริ่มอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปครับ
เริ่มเริ่มอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปเนาะที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวสวน มาชิมเงาะชิมทุเรียนได้ถึงสวนเลยนะครับ อ่ะมาชมกันต่อนะครับเป็นทางเดินที่ สวยงามครับโอ้ทุเรียนเริ่มเริ่มสีสุกมาเดือนไหนครับเนี่ยทุเรียนหรือว่าเริ่มแล้ว
เริ่มเริ่มสุกแล้วครับกลางเดือน
โอ้เริ่มสุกแล้วโอ้
กลางเดือนมิถุนาจะหลายแน่
จะสุกหมดเนี่ยอ๋อตอนนี้ยังว่าท่านเยอะปานไหนแต่ว่าก็เริ่มทยอยสุกเนาะ
แม่น แม่นครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือสวนอิงธารนะครับสวนอิงธารสวนทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับต้นนี้กระดกพอสมควรครับพี่น้องครับ โอ้ ไปเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ อ่าตอนนี้นี่เพิ่นขายหน้าสวนนี่กิโลกรัมละจักบาทครับไอ้ทุเรียน
ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยครับ
ภูเขาไฟ อ๋อประมาณ
แล้วแต่ไซส์นะครับ
แล้วแต่ไซส์ถ้าไซส์ใหญ่นี่ก็สิแพงขึ้นมาแน่แม่นบ่
แม่นครับ
อืมก็สิเป็นสองร้อยโอ้เดี๋ยวไปดูต้นนี้กันก่อนไป มาดูต้นนี้นะครับดกมากครับต้นนี้ โอ้นี่ครับต้นเตี้ยๆแต่ดกมาก อ่ะเออเออไม่หวงไม่หวง อ่าเงียบเงียบเงียบ อ่านี่ครับดกมากๆครับต้นนี้นี่ต้นนี้มาดูต้นนี้ดกมากอีกเช่นกันนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่ครับทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ที่นี่คือสวนอิงธารครับสวนทุเรียนภูเขาไฟ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับโอ้โห สุดยอดครับ นี่เพิ่นกำลังเก็บเงาะไปแล้วครับพี่น้องครับ มาดูต้นนี้ครับคุณผู้ชมดกทีเดียวนะครับตัวนี้ซ้ายมือเรานะครับแล้วก็มีหุ่นนั่งอยู่นะครับเพิ่น ทำไว้ให้มาถ่ายรูปสวยๆงามๆกันนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ทุเรียนนี่พันธุ์ทรงแปลกๆนะครับพี่น้องครับแปลกๆเพิ่นบอกว่าพันธุ์หลงนะครับทุเรียนพันธุ์หลงนะครับโอ้โหลูกกลมๆนะครับคุณผู้ชม สวยงามนะครับมันมันแสบบ่จะเคยกินบ่พันธุ์หลงเนี่ย
แซ่บคือกันครับคล้ายๆชะนีครับ
บ่ อ๋อคล้ายๆชะนีบ่อ๋อรสชาตินี่สิออกคล้ายๆชะนีเลยเนาะ
แม่น
เป็นทุเรียนพันหลงนะครับที่สวนทุเรียนอิงธาร อ่าอันนี้นี่ต้นนี้นี่เป็น อ่าหมอนทองเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นพันหมอนทองนะครับ โอ้คุณผู้ชมดกนะครับดกจริงๆครับ อ้าวใส่บกเงาะอยู่ทั้งไหนครับอันนี้
ตรงไปเลยครับ
อ้าวไปไปเบิ่งบกเงาะต่อครับ
สุดสวนครับ
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้อีกเดี๋ยวจะพาไปดูเงาะนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ต้นนี้ก็ดกครับเนี่ย ดกครับดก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  อ่ะเดี๋ยวไปชมสวนกันต่อนะครับ อันนี้ต้นอะไรนะครับมังคุดบ่เนี่ย
มังคุดครับ
โอ้ตอนนี้มันยังดิบอยู่มันเป็นสี
สีเขียวครับ
เขียวๆนี่บ่ ถ้ามันสุกบ่มันจังสิเป็นสีดำๆโอ้แล้วย่ามใดครับมันสิสุกนี่
แม่นครับผม กลางเดือนคือกันครับ
ประมาณกลางเดือนนี่ครับอ่า
ผลไม้จะหลายแหน่ครับ
มาดูมังคุดนะครับนี่ ตอนนี้มันยังเป็นสีเขียวๆอยู่อีกถ้ามันสุกมันจะดำเนาะ
แม่นครับ
อ่า นี่ก็ต้นทุเรียน แต่บ่ค่อยดกปานใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูเงาะกันนะครับ อ้าวถึงแล้วครับสวนเงาะตอนนี้ถึงเงาะแล้วนะครับเมื่อสักครู่เราดูทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนเออเป็นเงาะโรงเรียนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยปีที่แล้วนี่ตรงนี้นี่เพิ่นเฮ็ดบุฟเฟ่ต์เลย
แม่นครับ
มองนี่นี่
อาจจะกลางเดือนนะครับ
โอ้กลางเดือนเพิ่นสิปล่อยไปเฮ็ดเป็นบุฟเฟ่ต์บ่ครับมาเนี่ยโอ
แต่ตอนนี้สามารถ้ชิมได้ครับ
อืมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ คุณผู้ชมดูนะครับเป็นเงาะจากสวนอิงธารนะครับพี่น้องครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิลองเอามาซีมเบิ่งนะครับเป็นเงาะ อ่าเงาะอ่าเขาเอิ้นว่าเงาะทุเรียนเอ้ยบ่แม่นเงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียนเนาะอ่ะ อ่าเดี๋ยวจะมาชิมดูครับหวานร่อนกรอบไหม อืม อืม อ้าวชิมสดๆจากสวนให้คุณผู้ชมดูนะครับ อืม อืมหวานครับพี่น้องครับ หวาน ร่อนกรอบนะครับพี่น้องครับ เอาละครับเดี๋ยวสิมาซีมเงาะโรงเรียนนะครับอยู่สวน สวนทุเรียนอิงธารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปลอดสารเลยนะครับพี่น้องครับ อืม นี่ครับแดงๆงามๆเลยนะครับพี่น้องครับ แดงๆงามๆนะครับนี่คือสวนเงาะ สวนทุเรียนภูเขาไฟสวนอิงธารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ อ้าวนี่แหละครับพี่น้องครับ เงาะนะครับกำลังเยอะเลยเก็บไปแล้วบางส่วนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะครับคุณพี่เขามาเก็บไป บางส่วนแล้วเพื่อไปจำหน่ายอยู่ที่หน้าสวนนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินมาดูทางด้านนี้ โอ้นู่นทางโน้นก็มีหุ่น เฮ้ยอันนี้ก็สวนอิงธารบ่ครับนั่นโอ
แม่นครับสุดสุดเล้ยครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งทั้งผุนอีกที่นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือสวนทุเรียนอิงธารนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟ อิงธารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อ้าวเดี๋ยวเดินมาดูด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลังต้นนี้ดกมากๆครับ โอ้โห ดกจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดครับนี่เงาะก็ยังพอมีนะครับ หลังจากที่ทางสวนได้เก็บไปวางจำหน่ายนะครับ คุณผู้ชม โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่ครับโอ้หน่วยบักใหญ่เลยครับ พี่น้องครับ หมอนทองนะครับ พี่น้องครับ อุ้ยงามๆเลยครับ พี่น้องครับ อืม พุ่นทั้งพุ่นก็มีนะครับยางดกเลยครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของสวนทุเรียนอิงธาร สวนทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษครับ พิกัดสวนนะครับอยู่ที่บ้านซำตารมตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ